ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียงจากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
จันเพ็ญเด่นสวงเหมือนดังดวงแก้ว สังฆราชอุบัติแล้วในโลกลา ราตรีนั้น อาสาฬหบูชา วันปฐมเทศนา น่าจดจำ วันเพ็ญอาสาฬหบูชานี้ เป็นดิถี ปัญจวัคคีย์ดื่มด่ำ โกณฑัญญา บรรลุดวงตาเห็นธรรม สิบห้าค่ำเดือนแปดเวทจันทรา ธรรมจักร กัปปวัตนสูตร เป็นประดุจ โลธรรมแห่งองค์สัมมา สารนาจุดประกาศพระศาสนา ทั่วโลกาเสียงธรรมกระเดื่องเรืองรอง สองพันห้าร้อยกว่าปีมาแล้ว ดวงประทีปโคมแก้วยังฉายส่อง เก็บดอกไม้ บูชาพร้อมธูปเทียนทอง จิตหมายปองตรงต่อ พุทธองค์ ธรรมจักร กัปปวัตนสูตร เป็นประดุจ โลธรรมแห่งองค์สัมมา สารนาจุดประกาศพระศาสนา ทั่วโลกาเสียงธรรมกระเดื่องเรืองรอง สองพันห้าร้อยกว่าปีมาแล้ว ดวงประทีปโคมแก้วยังฉายส่อง เก็บดอกไม้ บูชาพร้อมธูปเทียนทอง จิตหมายปองตรงต่อพุทธองค์
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวดวงดาวคำน้อยกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน แปด ค่ะ ซึ่งเป็นวันสำคัญของชาวพุทธ นั่นก็คือวันอาสาฬหบูชาค่ะ ดิฉันมีเรื่องราวความสำคัญของวันอาสาฬหบูชามาฝากไปชมกันเลยค่ะ
พระพุทธองค์ ทรงหยั่งรู้ด้วยทิพยญาณ ถึงความตายของอาลารดาบส กับอุทกดาบส แล้วทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่เคยปรนนิบัติเมื่อครั้งที่ทำทุกรกิริยา ว่าเป็นผู้มีสติปัญญามาก ถ้าได้สดับฟังพระธรรมเทศนา จะสามารถบรรลุธรรมได้รวดเร็ว อ่า นั่นพระสมณะโคดมที่พวกเราเคยปรนนิบัติรับใช้อยู่ระยะหนึ่งนี่นา
ใช่จริงๆด้วย อยู่ๆก็เลิกบำเพ็ญเพียร เอาอย่างนี้ ถ้ามาถึงพวกเราจะไม่ไหว้ไม่ลุกขึ้นต้อนรับปูแต่อาสนะเอาไว้ถ้าว่าท่านอยากจะนั่งก็นั่งไปเถอะ
ดูสิ ความดีใจที่ได้พบพระสมณะโคดม ทำเอาพวกเราลืมเรื่องที่ตกลงกันไว้ว่าจะทำเป็นไม่สนใจ แม้แต่เราโกณฑัญญะก็ยังลืมหมดเลย
ท่านสมณโคดม ทำไมที่ได้มาพบกับพวกเราที่ป่าแห่งนี้ได้ล่ะ
พวกท่านอย่าได้เรียกเราเช่นนี้เลย บัดนี้เราได้บรรลุธรรมโดยชอบแล้ว พวกท่านจงตั้งใจรับฟังเถิด ถ้าปฏิบัติตาม ไม่นานพวกท่านจะได้บรรลุธรรม
ในขณะที่ท่านบำเพ็ญทุกรกิริยาเป็นเวลาช้านานนั้น ท่านยังไม่อาจบรรลุธรรมพิเศษได้เลย เมื่อท่านเลิกความเลิกความเพียรเป็นเหตุให้พวกเราต้องจากมา แล้วจะบรรลุธรรมพิเศษได้ยังไง
ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น เราเคยกล่าววาจาเช่นนี้กับพวกท่านบ้างหรือไม่
จริงนะ ท่านไม่เคยกล่าววาจาเช่นนี้มาก่อนเลย
การพัวพันด้วยความสุขในกาม การทรมานตนให้ลำบากทุกข์ยาก เป็นสิ่งที่บรรพชิตไม่ควรทำ ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ ทางดำเนินสายกลางคือมรรคมีองค์แปดเป็นไปเพื่อพระนิพพาน อริยสัจ คือความเป็นจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์ คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ควรกำหนดรู้ สมุทัย คือความอยากอันเป็นเหตุของทุกข์ ควรละ นิโรธ คือความดับทุกข์ ควรทำให้แจ้ง และมรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ควรทำให้เกิดขึ้น
พระพุทธองค์ ทรงแสดงปฐมเทศนาจบแล้ว ท่านโกณฑัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันคนแรก
อัญญาโกณฑัญญะ อัญญาโกณฑัญญะ โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ
ข้าพระองค์ขอบรรพชาเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว จงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด
พระพุทธองค์ได้ประทานบรรพชาท่านวัปปะ วันแรมหนึ่งค่ำ ท่านภัททิยะ วันแรมสองค่ำ ท่านมหานมะ วันแรมสามค่ำ และท่านอสิชิ วันแรมสี่ค่ำ
กงล้อแห่งธรรมะเริ่มเคลื่อนตัวเพื่อดับทุกข์ให้แก่ชาวโลกณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ชานเมืองพาราณสี หรือสารนาถปัจจุบัน ปรากฏสัญลักษณ์สถูปแสดงตำแหน่งปฐมเทศนา คือธรรมเมกสถูป บันทึกประวัติศาสตร์กล่าวว่า พระเจ้าอโศกมหาราชได้สร้างสถูป คือธรรมเมกสถูป และธรรมาราชิกาสถูป มีเสาหินอโศก จารึกข้อความสำคัญทางพุทธศาสนาไว้เป็นหลักฐาน ต่อมาถูกทำลายลง ทิ้งไว้แต่ร่องรอยของซากปรักหักพังกระจายอยู่ทั่วไป
พอถึงวันแรมห้าค่ำเดือนแปด พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาอนัตตลักขณสูตร
ขันธ์ห้าได้แก่รูป คือร่างกาย เวทนาคือความรู้สึกสุข ความทุกข์ สัญญา คือความจำมั่นหมาย สังขารคือความคิดปรุงแต่ง วิญญาณคือความรู้อารมณ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเขา สิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยง มีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา
หลังจากฟังพระธรรมเทศนา ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์
น่าประทับใจมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่ก็คือความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาค่ะ และต่อจากวันอาสาฬหบูชาก็เป็นวันสำคัญของชาวพุทธอีกวันหนึ่งค่ะ นั่นก็คือวันเข้าพรรษาค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมความสำคัญของวันเข้าพรรษาไปพักชมสิ่งดีๆกันก่อนค่ะ
โอ้ยพี่นิววันเนี้ยผัดวุ้นเส้นน่ากินจังเลยแถมน้องเมย์ยังเอาขนมมาเยอะด้วยนะเนี่ย
นี่น้องเมย์จ้าอาหารที่เรากินเข้าไปอ่ะไม่ใช่ว่าจะให้ประโยชน์กับเราอย่างเดียวนะ ให้โทษกับเราก็มีเยอะ
หรอแต่วันนี้น้องเมย์อยากกินอาหารก็น่ากินด้วย
การกินอาหารตามใจตัวเองอ่ะจะทำให้เราเกิดโรคต่างๆมากมายแถมทำให้เราอ้วนด้วยอีกนะ
อุ้ยขอวันเดียวนะนะนะ
เราต้องอดทน เราจะได้มีสุขภาพที่ดีไง
ก็ได้ค่ะน้องเมย์จะพยายาม
อืม ฝืนไว้ได้กำไรตามใจขาดทุนสาธุค่ะ
ฝืนไว้ได้กำไรตามใจขาดทุนสาธุค่ะ
กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกนะคะ สำหรับช่วงนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปเข้าพรรษาด้วยกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาจัดเป็นพิธีกรรมของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา โดยท่านต้องประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธบัญญัติ ซึ่งก็คือข้อที่ตั้งขึ้นให้รู้ทั่วกัน การกำหนดเรียก การวางเป็นกฎข้อบังคับ ที่ทรงวางเป็นระเบียบข้อบังคับ ให้พระสงฆ์ต้องเข้าจำพรรษา ในสถานที่ที่ทรงอนุญาตให้เข้าอาศัยอยู่ได้ และพิธีกรรมวันเข้าพรรษานี้ พุทธศาสนิกชนได้มีส่วนร่วมประกอบคุณงามความดีตามหน้าที่ของชาวพุทธ เพื่อช่วยเหลือพระสงฆ์อีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งมีประวัติที่น่าสนใจดังนี้ วันเข้าพรรษาเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เรียกว่าครบไตรมาส คือสามเดือน นี่เป็นการเข้าพรรษาต้น ส่วนการเข้าพรรษาหลัง เริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง พิธีกรรมของสงฆ์ก่อนจะถึงวันเข้าพรรษา พระท่านจะทำการซ่อมแซมเสนาสนะที่ชำรุดทรุดโทรมให้อยู่ในสภาพที่ดีที่ใช้อยู่อาศัยได้ จัดการปัดกวาดหยากไย่ เช็ดถูให้สะอาด สาเหตุที่ต้องกระทำเสนาสนะให้มั่นคงและสะอาด ก็เพื่อจะได้ใช้บำเพ็ญสมณกิจในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาได้เต็มที่ ไม่ต้องกลัวฝนจะรั่วรดอุโบสถ ไหว้พระสวดมนต์เสร็จแล้ว จึงกระทำพิธีเข้าพรรษา โดยกล่าวอธิษฐานตั้งใจ เพื่ออยู่จำพรรษาตลอดฤดูฝน ในวัดของท่านที่ตั้งใจจะอยู่ กล่าวคำอธิษฐานพรรษาเป็นภาษาบาลีว่า อิมัสมิงอาวาเส อิมังเตมาสังวัสสังอุเปมิ แปลว่า ข้าพเจ้าขออยู่จำพรรษาในวัดนี้ตลอดสามเดือน โดยกล่าวเป็นภาษาบาลีดังนี้สามครั้ง ต่อจากนั้นพระผู้น้อยก็กระทำสามีกิจกรรม คือกล่าวขอขมาพระผู้ใหญ่ว่า ขอขมาโทษที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งทางกาย วาจา ใจ เพราะประมาท ส่วนพระผู้ใหญ่ก็กล่าวตอบว่าลดโทษให้ เป็นอันว่าต่างฝ่ายต่างให้อภัยกัน นับเป็นอันเสร็จพิธีเข้าพรรษาในเวลานั้น ความเป็นมาของการเข้าพรรษา ประวัติพิธีเข้าพรรษาของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา มีเรื่องเล่าว่า ในประเทศอินเดียสมัยโบราณ เมื่อถึงฤดูฝนน้ำมักท่วม ผู้ที่สัญจรไปมาระหว่างเมือง เช่นพวกพ่อค้า ก็จะหยุดเดินทางไปมาชั่วคราว พวกเดียรถีและปริพาชก ผู้ถือลัทธิต่างๆ ก็หยุดพัก ณ สถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ตลอดฤดูฝน ทั้งนี้เพราะการคมนาคมไม่สะดวก ทางเป็นหลุมเป็นโคลน เมื่อเกิดพระพุทธศาสนาแล้ว พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกเผยแผ่พระศาสนาต่อไป นับเป็นพุทธจริยาวัตร และในตอนแรกที่ยังมีพระสงฆ์ไม่มาก พระภิกษุสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติตามพระพุทธเจ้า ความครหานินทาใดๆ ก็ไม่เกิดมีขึ้น จึงไม่ต้องทรงตั้งบัญญัติพิธีอยู่จำพรรษา ครั้นพอพระพุทธศาสนาแผ่ขยายกว้างออกไป พระภิกษุสงฆ์ได้เพิ่มปริมาณมากขึ้น วันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ในกรุงราชคฤห์ มีพระภิกษุฉัพพัคคีย์หกรูป แม้เมื่อถึงฤดูฝน ก็ยังพากันจาริกไปมา เที่ยวเหยียบย่ำข้าวกล้าหญ้าระบาด และสัตว์เล็กสัตว์น้อย ให้เกิดความเสียหายและตายไป ประชาชนจึงพากันติเตียนว่า ไฉนพระสมณะสักยบุตรจึงเที่ยวไปมาอยู่ทุกฤดูกาล พากันเหยียบย่ำข้าวกล้าและต้นไม้ ตลอดจนกระทั่งสัตว์ทั้งหลาย ให้ตายไปเป็นจำนวนมาก แม้พวกเดรัจฉีและปริพาชก ก็ยังหยุดพักในฤดูฝน หรือแม้แต่นก ก็ยังรู้จักทำรังเพื่อพักหลบฝน เมื่อความเรื่องนี้ทราบถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงบัญญัติเป็นธรรมเนียม ให้พระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาในที่แห่งเดียว ตลอดสามเดือน คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ห้ามมิให้พระภิกษุเที่ยวไปค้างคืนที่อื่น หากมีกิจธุระเป็นอันชอบด้วยพระวินัย จึงไปได้ด้วยการทำสัตตาหกรณียะ คือต้องกลับมาที่พักเดิมภายในเจ็ดวัน นอกจากนั้นห้ามเด็ดขาด และปรับอาบัติแก่ผู้ฝ่าฝืนล่วงละเมิดพระบัญญัติ พิธีการปฏิบัติในวันเข้าพรรษามีความเป็นมาดังกล่าวมานี้ เทศกาลเข้าพรรษานี้ถือกันว่าเป็นเทศกาลพิเศษ พุทธศาสนิกชนจึงขมักเขม้นในการบุญกุศลยิ่งกว่าธรรมดา บางคนตั้งใจรักษาอุโบสถตลอดสามเดือน บางคนตั้งใจฟังเทศน์ทุกวันพระตลอดพรรษา มีผู้ตั้งใจทำความดีต่างๆพิเศษขึ้น ทั้งมีผู้งดเว้นการกระทำบาปกรรมในเทศกาลเข้าพรรษา และคนอาศัยสาเหตุแห่งเทศกาลเข้าพรรษานี้ ตั้งสัตย์ปฏิญาณเลิกละอบายมุข และความชั่วสามานต่างๆโดยตลอดไป จึงนับเป็นบุคคลที่ควรได้รับการยกย่องสรรเสริญ และได้รับสิ่งอันเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่ง หลักธรรมที่ควรปฏิบัติระหว่างเทศกาลเข้าพรรษา พุทธศาสนิกชนนิยมไปวัด ถวายทาน รักษาศีล ฟังธรรม และเจริญจิตตภาวนา ซึ่งเป็นการเว้นจากการกระทำความชั่ว บำเพ็ญความดี และชำระจิตให้สะอาดแจ่มใส เคร่งครัดยิ่งขึ้น หลักธรรมสำคัญที่สนับสนุนคุณความดีดังกล่าวก็คือ วิรัติ คำว่าวิรัติหมายถึง การงดเว้นจากบาปและความชั่วต่างๆ จัดเป็นมงคลธรรมข้อหนึ่ง เป็นเหตุนำบุคคลผู้ปฏิบัติตามไปสู่ความสงบสุข ปลอดภัย และความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป วิรัติ การงดเว้นจากบาปนั้น จำแนกออกได้เป็นสามประการคือ หนึ่ง สัมปัตตวิรัติ ได้แก่การงดเว้นจากบาป ความชั่วและอบายมุขต่างๆ ด้วยเกิดความรู้สึกละอาย หิริ และเกิดความรู้สึกเกรงกลัวบาป โอตตัปปะ ขึ้นมาเอง เช่น บุคคลที่ได้สมาทานศีลไว้ เมื่อถูกเพื่อนคะยั้นคะยอให้ดื่มสุรา ก็ไม่ยอมดื่มเพราะละอาย และเกรงกลัวต่อบาป ว่าไม่ควรที่ชาวพุทธจะกระทำเช่นนั้นในระหว่างพรรษา สอง สมาทานวิรัติ ได้แก่การงดเว้นจากบาป ความชั่วและอบายมุขต่างๆ ด้วยการสมาทานศีลห้า หรือศีลแปดจากพระสงฆ์ โดยเพียรระมัดระวัง ไม่ทำให้ศีลขาดหรือด่างพร้อย แม้จะมีสิ่งยั่วยวนภายนอกมาเร้า ก็ไม่หวั่นไหวหรือเอนเอียง สาม สมุจเฉทวิรัติ ได้แก่การงดเว้นจากบาป ความชั่วและอบายมุขต่างๆได้อย่างเด็ดขาดโดยตรง เป็นคุณธรรมของพระอริยเจ้า ถึงกระนั้น สมุจเฉทวิรัติ อาจนำมาประยุกต์ใช้กับบุคคลผู้งดเว้นบาปความชั่ว และอบายมุขต่างๆในระหว่างพรรษากาลด้วย แม้ออกพรรษาแล้ว ก็ไม่กลับไปกระทำหรือข้องแวะอีก เช่นกรณีผู้งดเว้นจากการดื่มสุรา และสิ่งเสพติดระหว่างพรรษากาล แล้วก็งดเว้นได้ตลอดไป เป็นต้น
ค่ะคุณผู้ชมคะ นี่ก็คือวันสำคัญของวันเข้าพรรษาที่มีความสำคัญกับชาวพุทธทุกคนค่ะ ดิฉันขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ในพรรษานี้มาปฏิบัติบูชา โดยการทานอาหารมังสวิรัติและถือศีลห้าละอบายมุขด้วยกันนะคะ เพราะนี่คืออุบายเครื่องออกจากกิเลสที่จะทำให้เราเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สำหรับรายการเยาวชนยุคพอเพียงในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
แรงองอาจพยอง บอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน บอยบินตามฝูงให้ทัน จึงยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ